พ่อเขาไม่สนับสนุนให้เรียนมหาลัย เราไม่มีตังค์ไปเรียนจริงๆนะจำได้เลยว่าเก็บเงินจากที่เนี้ยได้ประมาณ 5,000 เพื่อเอาไปแบบจ่ายค่าสมัครเรียนอ่ะ <laughs> จะร้องไห้ ถ้าใครได้ดูคลิปอายุน้อยร้อยอาชีพของแม็กนะ เนี่ยครับ พามาถึงหาดพลาจังหวัดระยองครับ นี่คือร้านป้านอมซีฟู้ดนะครับ ที่สมัยตอนแม็กเรียนม.ปลายอ่ะ เวลาเสาร์อาทิตย์แม็กจะมารับจ้างนะครับ เนี่ยเสิร์ฟอาหารอยู่ที่หาดเนี้ย วันนี้ฮะก็มีโอกาสพอดีแวะมาเยี่ยมคุณพ่อนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวมาอุดหนุนคุณป้าเขาแล้วก็จะมาช่วยคุณป้าเขาโปรโมทด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าคุณป้าเขากับลูกสาวเขานะที่เคยจ้างไว้นะเขายังจำแม็กได้อยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองไปสั่งอาหารแล้วก็ลองไปหาเขาดูนะ มาดูกันว่าเขาจะจำแม็กได้หรือเปล่านะครับ ตอนเด็กๆคือแบบเขาก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ ก็คือบรรยากาศคล้ายๆเดิมเลย เราก็จะมาเอาเมนูอย่างเงี้ยเนี่ยเดินหยิบเมนูแบบนี้นะ แล้วก็กระดาษจด ไปให้ลูกค้าที่โต๊ะแต่ตามโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วก็จะรับออเดอร์ แล้วก็บางทีก็จะได้ทิปได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นความทรงจำที่ดีนะ จะบอกว่าเป็นร้านที่ ถ้าเราไม่มาทำงานที่เนี่ย เราก็จะไม่มีอุ๊ยแต่ร้องไห้ <laughs> มันนึกถึงภาพเก่าๆเราไม่มีตังค์ไปเรียนจริงๆนะ ก็จำได้เลยว่าเก็บเงินจากที่เนี้ยได้ประมาณ 5,000 เพื่อเอาไปแบบเอาไป จ่ายค่าสมัครเรียนอ่ะ <laughs> จะร้องไห้ <laughs> เนี่ยพ่อเขาไม่สนับสนุนให้เรียนมหาลัย พ่อจะให้เรียนปวเขาเรียกอะไรปวส อยู่ที่นี่ แล้วแบบเราอ่ะแบบอยากไปเรียนมหาลัยมากๆอ่ะก็เลยแบบว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะมาทำงาน เนี่ยเพื่อเก็บตังค์ไปเรียนอะไรเงี้ย จริงๆแต่ก็เข้าใจพ่อนะทำไมพ่อแบบว่าพ่อเขาอยากให้ทำงานใช่ไหมอยากให้เรียนจบ
ใช่ เรียนจบอยากให้เป็นสายช่างหรือ
สายช่างมันหาง่าย
ประมาณนั้น
ว่าสายอาชีพเลย
เพราะว่าเข้าใจนะยุคนั้นน่ะอาชีพแบบงานโรงงานหรือที่มันอยู่ที่นิคมของระยองเนี่ยเงินมันดีมาก ในมุมของพ่อเขาก็จะว่าเงินมันเยอะกว่าเด็กจบป.ตรีอ่ะ
ใช่
แต่อย่างเรามองเราไม่ได้มองเรื่องแบบเรื่องเงินไงเรามองแบบความฝันของเราอะไรเงี้ย พอมาเจอภาพบรรยากาศเก่าๆอะไรเงี้ยมันก็แบบ <laughs> จะร้องไห้ <laughs> เดี๋ยวเราสั่งอาหารนะฮะมาดูที่ว่ารสชาติของร้านคุณป้าเขายังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับไป แม็กเคยโกรธพ่อและไม่คุยกับพ่อเพราะเรื่องนี้หลายปีเลยครับเพราะตอนนั้นนะแม็กดื้อที่จะไปเรียนมหาลัยให้ได้แม็กบอกกับพ่อว่าให้พ่อส่งเรียนแค่ปี1เทอม1นอกนั้นเดี๋ยวแม็กจะหาเงินเรียนเองแต่พอถึงเวลาจริงๆเรียนมหาลัยมันใช้เงินเยอะมากต่อให้แม็กทำงานพาร์ทไทม์หาอาชีพเสริมทำรายจ่ายก็ไม่พอ บางเดือนโทรมาขอพ่อพ่อเขาก็ใจแข็งมากนะครับก็คือไม่ส่งเงินให้เลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แม็กโกรธพ่อมากๆแต่พอโตขึ้นแม็กก็คิดอะไรได้หลายอย่างเลยครับการที่พ่อทำแบบนั้นนะคือต้องการสอนให้เราโตขึ้นและรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเองแม็กว่าจริงๆแล้วพ่อแม่ทุกคนมีความหวังดีกับลูกเสมอเพราะพ่อกำลังสอนให้แม็กอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาพ่อแต่ข้อเสียของแม็กกับพ่ออีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเราไม่ค่อยได้คุยกันครับในวัย 18-19 แม็กว่าบางครั้งเราก็ยังไม่เข้าใจความคิดของผู้ใหญ่แล้วพ่อแม็กเองก็ขาดการอธิบายหรือสื่อสารให้แม็กเข้าใจแม็กมาเข้าใจได้ก็ตอนที่เรียนจบและเริ่มทำงานครับเพื่อนๆที่เรียนจบสายอาชีพแล้วไปทำงานสายโรงงานเพื่อนๆได้ทำงานเร็วกว่าแม็กแล้วก็มีเงินเดือนที่เยอะกว่าแม็กมากครับแต่ถ้าให้ย้อนเวลากลับไปได้แม็กก็จะเลือกเรียนมหาลัยเหมือนเดิมครับเพราะแม็กได้เรียนในสิ่งที่แม็กอยากจะเรียนและแม็กก็ได้ทำตามความฝันของตัวเองครับทุกวันนี้แม็กกับพ่อก็ยังคุยกันน้อยเหมือนเดิมนะครับขนาดแม็กมีกิจการเป็นของตัวเองมีลูกน้องเป็นสิบๆคนคุยกันแต่ละครั้งพ่อก็จะหาเรื่องมาสอนแม็กได้ตลอดเขาถึงบอกว่าพ่อกับแม่มักมองว่าเราเป็นเด็กอยู่เสมอยิ่งตอนแม็กเรียนจบใหม่ๆนะครับแม็กรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากแม็กรู้สึกว่าแม็กเอาชนะพ่อได้แล้วแม็กก็ไม่ทำให้พ่อกับแม่ผิดหวังในวันที่พ่อกับแม่มารับปริญญาแม็กนะครับแม็กก็เห็นแววตาของท่านนะว่าท่านภูมิใจในตัวแม็กมากเหมือนกันแม็กว่ายังมีอีกหลายครอบครัวครับที่ขาดการสื่อสารและอธิบายเหตุผลของการกระทำให้ชัดเจนอย่างแม็กกับพ่อเนี่ยเรื่องนี้ก็ติดอยู่ในใจกันมาเป็น10กว่าปีแล้วครับแล้วแม็กก็รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตไปแล้วระดับหนึ่งแม็กก็เลยนัดพ่อมาเคลียร์ใจในร้านอาหารที่มีบุญคุณกับแม็กเพราะถ้าไม่มีร้านป้านอมร้านนี้นะครับแม็กก็คงไม่มีเงินไปเรียนต่อแน่นอนวันนี้แม็กก็ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปโปรโมทร้านให้ป้าแกด้วยครับใครมาเที่ยวระยองนะครับแม็กแนะนำมาเที่ยวหาดพาราอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับหาดอยู่ติดกับสนามบินอู่ตะเภาเลยครับที่นี่เงียบสงบมากครับเหมาะแก่การมานั่งปิกนิกกันแบบครอบครัวมากๆครับส่วนใครที่อยากกินอาหารทะเลสดๆอร่อยๆราคาไม่แพงนะครับเลี้ยวขวาแล้วขับรถมาให้สุดหาดเลยครับร้านป้านอมจะอยู่หน้าเทศบาลตำบลพลาอาหารทะเลสดและอร่อยมากๆครับแม็ก confirm ท้ายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวแม็กจะพาไปหาป้านอมนะครับนายจ้างคนแรกของแม็กมาดูซิว่าป้านอมเนี่ยจะจำแม็กได้หรือเปล่า จำแม็กได้ไหม
ก็ใช่ที่ลูกมาสองคนพี่น้องผู้หญิงด้วยใช่ไหม
จำแม็กได้ ใช่ <laughs> ที่
ก็ย่ายังทักหนูที่งานบวชหาดน้ำลินเลยเขาก่อนย่ายังไม่ป่วยเลย เห็นหน้าไม่จำ
ที่แม็กเคยมาเป็นเด็กเสิร์ฟ
มาช่วยย่ามาช่วยย่าเสิร์ฟ
<laughs> อยู่ที่นี่นะจำแม็กได้ด้วย
โตแล้วหล่อจังเลยลูก
ขอบคุณมากเลยครับ
อันนี้เพื่อนเนี่ย
ครับ พาแม่พาเพื่อนมาอุดหนุนสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นลูกลุงปะ
จ้า ตอนนั้นที่มาเสิร์ฟอยู่นี่
น้องคนก่อนที่มาชุด
สามีมาอยู่นี่ยัง
แรกๆอ่ะ
ที่เขามาเสิร์ฟเมื่อก่อนอ่ะ
สวัสดีครับ
ที่มากับน้องสาวคน
เนี่ยนะ
ใช่พี่อยู่ด้วยมั้งตอนนั้น
น่ะ อยู่
ใช่ใช่จำแม็กได้ไหม
ด้วยกัน
ที่เมื่อก่อนแม็กมาเสิร์ฟกับ
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลยคือมันเหมือนไปทางแบบคนกรุงเทพอะ
เมื่อก่อนตัวผอมๆดำๆ
ใช่ เมื่อก่อนไม่หล่อนะแต่ตอนนี้เหมือนแบบคนกรุงเทพอะ
เขาก็ทำงานอยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ครับใช่
ใช่เขาก็อยู่กรุงเทพเขาก็เหมือนเด็กกรุงเทพไปดิ
เดี๋ยวพาเพื่อนกับพาแม่มาสั่งอาหารกินครับวันนี้
แล้วลูกจะนั่งตรงไหนก็ลูกเลือกนั่งเลยนะคะสวัสดีลูกสวัสดีโชคดี
ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต่อไปขอให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกแล้วหนูเรียนเก็บยัง
สาธุขอบคุณครับ
เรียนจบยัง
เรียนจบนานแล้วครับเป็น10 ปีแล้วใช่ครับ
ทำงานแล้วใช่ไหม โอเคสวัสดี
สวัสดีครับครับ